สวัสดีครับทุกๆคนเรามีข่าวดีมาบอกดีนี้คือ นายก ปัจจุบันน่ะ เขาจะไปเยือนกัมพูชาหรือว่าเขมรครับผมวันที่ยี่สิบสามและก็ยี่สิบสี่ครับผม ทุกคนได้ข่าวหรือยัง ถ้าทุกคนได้ข่าวแล้วก็ มาดูของผมได้นะเพราะว่าผมจะสับให้แหลกครับ นายกเขาจะไปเยือนกัมพูชาเพราะว่า น่าจะไม่รู้ว่าคุยอะไรหรือเปล่าแต่เราก็ต้องสัง ต้องตามสถานการณ์นะ แต่ถ้าคุยเรื่องให้ทางไทยเปิดประตูฝั่ง เขาอะไรนะฝั่งไทยอ่ะ ปมเหตุการณ์เขาพระวิหารคือจะให้ ชาวต่างชาติ ให้เขามาเข้าฝั่งกัมพูชาแล้วก็ ให้ให้ไทยเปิดประตู รู้รู้สึกว่าน่าจะคุยนะเรื่องนี้อ่ะ โอ้ต้องเสียวๆนะทุกคนนะ แต่ถ้ามันเกิดจริงอ่ะคือให้ ให้นายกหญิงอนุมัติ งบซ่อมนี่คือ คนไทยไม่พอใจแน่ๆเลยเพราะว่า เพราะว่าเขาพระวิหารน่ะคือ ไทยเสียให้ไปแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ ว่าจะคุยเรื่องนี้ไงถ้าคุยเรื่องอื่นอ่ะ ผมไม่ ผมไม่ไม่ไม่กลัวหรอกครับ แต่อันนี้คือ เพราะว่า คนไทยเจ็บช้ำเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้ายอมทุกอย่างให้กับนายกฮุนมาเนตหรือว่าฝั่งกัมพูชา ผมก็ไม่รู้นะ อืม ถ้าเขาทำแบบนั้นจริงอ่ะถ้าให้ทางไทยซ่อมถ้าถ้า ถ้านายกยอมบอกไว้เลยครับ อืมคนอีสานที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ฝากไว้คิดนะ ว่าควรไม่ควรอ่ะให้ทางไทยซ่อม อะไรนะซ่อมแซม อ่าปราสาทเขาพระวิหาร แต่เขา ได้ดินแดนนั้นน่ะ เราต้องยกเพราะทางไทยยกให้เขมรแล้วอ่ะเออ จะไปซ่อมไปทำไม ให้เขาซ่อมเองดิ เขามี เขาปัญญามีปัญญาเคมเขาก็ต้องซ่อมเองเออ คือฝากอยากจะฝากให้นายกคิดแล้วกัน ถ้ายอมนี่ คนในภาคอีสานผมไม่รู้นะ ถ้าเลือกก็ต้องเสียใจนะโอเคนะ อืมก็เอาไปคิดนะคนอีสานนะ เขาพระวิหารก็เสียแล้ว แล้วเราต้องยอมซ่อมให้เขาอีก ไม่รู้แล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะผมไม่ได้เลือกนายกนี้นะ เพราะว่าญาติเขาคือ ฝั่งนู้นฝั่งเขมรนู่น อืม เขาไม่ได้ เห็นหัวคนไทยหรอก อืม ถ้าเขาอะไรนะ ถ้าเขาถ้าเขา อยากจะซ่อมเข้าพระวิหารให้ฝั่ง กัมพูชาให้อะจบแล้วครับ บอกไว้เลยครับ จบเกมครับ ฝาก ลำอ่าคือ อยากให้ทุกคนฝากไว้คิดนะ เออ ถ้าเรื่องแบบนี้เราก็ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอตัวละสวัสดีครับผม ฝากทุกคนติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน